สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะสวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี ด้วยเช่นกันครับกลับมาเจอกันกับผมนะครับในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่มาทักทายกันดึกพอสมควรนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะวันนี้ถึงคิวของ Ducati ครับค่ายแดงจากอิตาลีนะเราจะมาพูดถึงการทดสอบการ test รถที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผ่านมาหลายวันแล้วเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปให้มันจบให้มันครบทีละค่ายแล้วกันนะครับมีอยู่หกค่ายผู้ผลิตเนี่ยเนาะ ก็ Ducati เพื่อนๆหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะพวกเขาจะเป็นเต็งหนึ่งหรือเปล่านะฮะหลายคนบอกว่ามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกเบอร์หนึ่งเลยในปีหน้าว่าอย่างนั้นนะจากฟอร์มการขับที่ค่อนข้างที่จะนิ่งของนักแข่งของทีมนะครับแจ็ค มิลเลอร์ก็เริ่มที่จะกลับมาดีในขณะที่เป๊คโก้ก็คงเส้นคงวาเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำวันเสาร์ได้ดีนะครับถึงขั้นคว้าโพลได้อย่างต่อเนื่องหลายสนามนะครับแล้วก็รวมถึงผลการแข่งขันที่ดีด้วยเนี่ย นั่นก็บ่งบอกว่าเขาสามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับรถแข่งได้หรือเปล่านะครับแล้วก็กับการที่ยามาฮ่าไปเพลี่ยงพล้ำนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลในช่วง สองสาม สนามสุดท้ายเนี่ยนะฮะเราเลย อาจจะคิดว่าแบบนี้ยามาฮ่าน่าจะเหนื่อยกับการป้องกันแชมป์โลกหรือเปล่าแล้วก็ดูคาติอาจจะกลับมาพังงาดได้รวมทั้ง Honda เองก็เจอปัญหานะครับก็คือมาร์ค มาร์เกซนะฮะนักแข่งที่จะเป็นอนาคตเป็นตัวความหวังนะครับที่จะกลับมากอบกู้ชื่อเสียงกอบกู้แชมป์โลกให้กับ Honda ได้เนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องแบบว่ารักษาตาซึ่งเรายังไม่ได้ชัวร์นะฮะว่าอาการของมาร์คเนี่ยจะเป็นปกติเมื่อไหร่อย่างไรกันบ้างเนี่ย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มที่จะเป็นใจนะฮะอาจจะเปิดทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อาจจะส่องเข้ามาทำให้ดูคาติแบบมีความหวังขึ้นมาซึ่งในปีนี้จะว่าแล้วพวกเขาก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับจะบอกว่าพอๆกับปี สองพันสิบเจ็ด ของโดวิโซโซในที่ไปแย่งแชมป์โลกกับมาร์ค มาร์เกซในรอบนั้นแต่ไม่สำเร็จเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันมากครับ เปโก้เริ่มที่จะกลับมาจับทางได้ถูกก็คือ หลังจากที่ยามาฮ่าในโกยคะแนนไปเยอะแล้วนะครับในต้นฤดูกาล ดังนั้นมันก็น่าสนใจนะครับว่าถ้าปีหน้าดูคาติเรียกว่านิ่งมีความนิ่งนะครับเก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอเก็บโพเดียมได้ต่อเนื่องกันเหมือนกับที่ยามาฮ่าทำเนี่ยผมเข้าใจว่าการป้องกันแชมป์ของยามาฮ่าก็คงจะแบบว่าเหนื่อยพอสมควรในปีหน้านะครับแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะขึ้นอยู่กับนี่แหละครับตัวนักแข่งเองเรื่องรถเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเราจะเห็นศักยภาพของตัว จี พี ทั้ง สองหนึ่ง สองสอง ในปีนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็การทดสอบการ test รถยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะผมว่าเอาจริงๆแล้วมันจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่รู้หรอกในแต่ละคนแต่ละค่ายเพราะว่า มันจะต้องไปโน่นนะครับอีกรอบหนึ่งที่เซปังอันนั้นเป็น test ใหญ่ Winter Test ที่เซปังฮะ แล้วก็จะมีการทดสอบสนามใหม่ที่มานาริก้าด้วยนะครับในช่วง ก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละอ่าประมาณกุมภาครับ ประมาณวันที่วันที่สิบถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนั้นนะเกือบใกล้ๆกลางเดือนน่ะเนาะ จะไปทดสอบทดลองสนามใหม่หลังจากที่นี่เขาเปิดซิงนะครับให้ World Superbike นั้นแข่งขันสนามสุดท้ายกันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยผมว่ามีเยอะแล้วก็ทุกทีมนั่นแหละ นะครับมีมีมีทุกทีมนะที่เขาซ่อนเขา หมกเม็ดอะไรยังไงกันไว้แต่สิ่งที่มองปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นเป็นเหมือนกันทุกค่ายนะครับ มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายอย่าง Ducati ที่เราเห็นก็ท่อเสียใหม่ที่ถูกนำมานะฮะที่ถูกนำมาทดสอบ ความแตกต่างก็คือท่อเดิมเนี่ยมันแค่ไม่กี่คืบนะแต่ท่อใหญ่เนี่ยท่อใหม่เนี่ยน่าจะเป็นศอกอะ <laughs> โผล่ออกมาใช่ไหมฮะนั่นแหละจุดหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของอ่า ในเรื่องของปีก อันนี้ก็อาจจะแตกต่างนิดนึงแทบแทบที่จะไม่ไม่เยอะหรอกนะฮะแอโรไดนามิกด้านหน้าเนี่ย แล้วก็ช่อง ram air ครับช่องที่อากาศผ่านเข้าไป อันนี้เหมือนจะใกล้เคียงของ Yamaha ในปี สองพันสิบเก้า ก็คือมันจะกว้างขึ้นถ้าด้านข้างจะขยายออกหน่อยนึง นะครับแต่บนล่างนี่มันจะถูกบีบให้แคบ อืมนะฮะถูกบีบให้แคบ อันนี้ก็คือสิ่งสิ่งที่ที่เห็นกันไปนะฮะทุกคนแต่สิ่งที่มันเป็นคอนเซปต์จริงๆถ้าเราวิเคราะห์จริงๆเนี่ยมัน ผมมองว่า Ducati เขาเรียกว่าเขาปล่อยผ่านในเรื่องของความเร็ว top speed แล้วนะความเร็วสูงสุดความเร็วไหลปลายเนี่ย มันไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาแล้ว ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ฮะเพราะว่า ใน จี พี ของ Ducati คือ Ducati เขาจะใช้รหัสเครื่องยนต์เขาว่า จี พี ครับ จี พี แต่ละเวอร์ชันนะครับไล่ตั้งแต่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ไปจนถึง จี พี สอง หนึ่ง จี พี สอง สอง ล่าสุดเนี่ย เรียกว่ามันไม่เป็นอุปสรรคฮะเอาไปแข่งกับค่ายไหนก็ชนะ ต่อให้ เค ที เอ็ม ทำ top speed ได้ใกล้เคียงก็เอาไม่ง่ายๆคือแบรดบินเดอร์บิดมาเท่ากับโยฮันซาโก้เลยนะครับ คือบิดมาเป็นแค่สองคนนะสามารถบิดได้ทะลุสามร้อยหกสิบได้เนี่ย แต่พอถ้าวัดโดยรวมจริงๆนะ Ducati ก็ยังคงเป็นทีมที่มี top speed ที่ที่เหนือกว่านะครับถ้าเอาทุกคนเลยนะ วัดวัดใส่กันเนี่ยไม่ใช่เอาแค่เฉพาะรายบุคคลนะฮะวัดรวมๆกันเนี่ย ดังนั้นมันก็ไม่จำเป็นนะที่พวกเขาจะไปพัฒนาอะไรตรงนั้นแล้วแต่เหมือนจะมีความเป็นไปได้สูงว่าไอ้เจ้าท่อเสียยาวๆเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าท่อเสียยาวๆเนี่ยก็คืออาจจะมาตอบสนองเรื่องของความแรงรอบต้น เออบางท่านอาจจะบอกแหมคุณปุ้ยเนี่ยอันนี้ยังไม่แรงอีกเหรอ Ducati เนี่ยแรงปลายก็แรงแล้วแรงต้นก็แรงแล้วจะเอาแรงไปไหนอีกนะฮะแค่นี้ก็เอ่อมันไม่มีใครจะแบบตามได้สู้ได้แล้ว ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่บอกว่า ถ้าเขาเยี่ยมยอดขนาดนั้นเขาเป็นแชมป์โลกไปแล้วฮะอันนี้ เอฟ ซี Ducati อย่าเคืองผมนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือรถแรงเนี่ยมันอย่างเดียวนะรถแรงอย่างเดียวย้ำมันไม่สามารถที่เป็นแชมป์โลกได้หรอก แล้วก็มันไม่มีทีมไหนอยู่เฉยๆอยู่กับที่ถ้าคุณอยู่กับที่คุณเสร็จปุ๊บเลย Ducati ก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ผมมองว่าการพัฒนาความเร็วไหลปลายเนี่ยสูบเรียงเข้าตันแล้วฮะ อันนี้ก็ต้องขออภัยแทนสูบเรียงอีกเช่นกัน คือสูบเรียงทั้งซูซูกิทั้งยามาฮ่าเนี่ยผมว่าเต็มที่มันได้แค่นี้แหละ ถ้ามากไปกว่านี้มันไม่ได้แล้วนะฮะไอ้เรื่องของ top speed นะ สูบเรียงก็คือสูบเรียงมันยังคล่ำครับมันจะไปสู้สูบวีได้ยังไงหมายถึงว่าแค่ในส่วนของทางตรงนะความเร็วไหลปลาย แต่สิ่งที่สูบเรียงยังไม่ตัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นการยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นกริดยาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบรกเรื่องของความนิ่งความเร็วในโค้งความเสถียรการออกตัวจากโค้งเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่ตันผมเชื่อว่ายังไม่ตันทั้งสองค่ายทั้งซูทั้งแยม ถ้ามันเป็นมาในแบบนี้แล้วดูคติเขาอยู่เฉยได้ไหมไม่ได้ฮะนั้นเขาก็ต้องพัฒนาตรงนี้สิเพราะว่าเนี่ยขนาดว่ามีรถที่มันแรงขนาดนี้แล้วยังแพ้ให้ยามาฮ่าอยู่เนี่ยถูกไหม ดังนั้นเขาก็เลย เราก็เลยเลยแบบว่าให้ความสำคัญกับในเรื่องของความเร็วรอบต้นรอบต่ำซึ่งผมมองว่าไอ้ท่อยาวๆเนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีผลในตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนจริงอยู่นะครับว่าอาจจะมีหลายคนหลายทีมที่ที่เคยนำมาใช้อย่างยามาฮ่าอย่างไรก็เคยมีใช่ไหมไอ้ท่อในลักษณะนี้เนี่ย เอามาทดสอบเอามา test เนี่ย แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ยามาฮ่าก็ไม่ได้ว่าเป็นทีมที่มีความเร็วไหลปลายดีใช่ไหมมาเจอท่อพวกนี้เข้าไปอีกเนี่ย เอาง่ายๆว่าท่อสั้นๆเนี่ยจะรอบจัดกว่าอย่างซูซูกิเนี่ยก็ใช้หรือแม้กระทั่งดูคาติก็ใช้เหมือนกันแหละนะฮะ อ่าดังนั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้ด้วย แต่ผมก็ยังไม่ทราบนี่ไม่รู้นะฮะว่ามันช่วยได้เยอะหรือเปล่าอืมอันนี้มันจะต้องรอดูนะฮะคือถ้าเกิดเขาเอามาใช้มันคงดีอะแต่ถ้ามันหายไปเลยนะโอเคนั่นคงไม่ work นะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของ ช่อง ram air ด้านหน้า นะฮะที่ มันอาจจะคล้ายๆ เอ็ม วัน ของปี สองพันสิบเก้า นะคือมันอาจจะกว้างขึ้นนะฮะคือปกติเนี่ยมันมันจะดูแบบว่าสูงใช่ไหม อันนี้มันมันแคบๆแล้วก็กว้างขยายออกด้านข้างไง แล้วก็จะปีกก็จะมีส่วนโค้งนิดนึงนะฮะตรงนี้ เอามาเพื่อการไหนอย่างไรไม่ทราบนะครับ ก็คงจะ <coughs> มีผลเรื่องของการเข้าโค้งนะฮะ เพราะว่าถ้าอากาศมันสามารถที่จะไหลได้ดีได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอันนี้สิ่งที่ดูคาติขาดหายไปในเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เวลาเข้าโค้งไปปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเหมือนควบคุมยากเหลือเกิน พอมันไม่นิ่งเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้เบรกยากขึ้นไงฮะกาจังหวะเบรกที่มันเป๊ะๆแม่นๆยำเนี่ยได้ได้ยากขึ้น ดังนั้นอาจจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้ดูคาติเริ่มที่จะดีขึ้นอย่างเป๊คโก้เนี่ยเห็นเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าช่อง ram air ที่ดีไซน์มาใหม่ถ้าถ้ามันดีมัน work ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยโอ้ยิ่งน่ากลัวนะฮะ ปกติเรามองว่าดูคาติเหมือนจะ สู้สูบเรียงไม่ได้ในในโค้งเนี่ยแต่เป๊คโก้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเออมันก็สูสีขึ้นมานะ แทบจะบางสนามเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกเสียด้วยซ้ำนะฮะว่า พวกเขาตกลงแล้วเนี่ยเสียเปรียบมากน้อยเพียงใดมันเหมือนมันคู่คี่สูสีกันขนาดนั้นเลยทีเดียว อ่านั่นก็คืออาจจะเป็นนวัตกรรมตรงนี้รวมทั้งปีกด้วยนะครับที่เรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอเรื่องของปีกเนี่ย บางทีมก็มีปีกอันเดียวเนี่ยดูคาติเนี่ยมีสามชุดสี่ชุดนะครับตั้งแต่บนสุดแล้วก็ไล่เรียงลงมาเนี่ยไม่รู้กี่ชุด <laughs> นะฮะนั่นนั่นก็คือ สิ่งที่บ่งบอกถึงความไม่ไม่หยุดอยู่กับที่ซึ่งในส่วนของแพ็กเกจ Aerodynamic นี่มันสำคัญครับสำคัญมากๆเลย เพราะว่าทีมเขาจะไม่ให้พัฒนาเครื่องยนต์ไง แม้จะมีแต่เพียง Aprilia ทีมเดียวนะฮะที่สามารถจะจัดการกับเครื่องยนต์ได้เพราะเป็นทีมที่ยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นชัยชนะก็เลยได้สิทธิพิเศษไง นะสิทธิพิเศษตรงนั้นแต่ห้าผู้ผลิตที่เหลือเนี่ยก็รวมทั้งดูคาติเนี่ยแน่นอนจะต้องมาแข่งกัน นะครับก็แล้วดูอย่างที่ผมบอกไปนะว่าสูบเรียงเขายังคงมีไม้เด็ดในเรื่องของตรงนี้แหละเยอะ อ่านะครับเรื่องไอ้ของไอ้ความนิ่งความเสถียรเรื่องของการยึดเกาะของกลีบยางของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ดูคาติเนี่ยจะไปจะไปมุ่งพัฒนาแต่ความเร็ว top speed ใน เมื่อก่อนแบบอย่างเดียวมันไม่ได้นะคือ มันเป็นประสบการณ์ที่สอนดูคาติมาเนิ่นนานแล้วแหละว่าเนี่ยรถแรงอย่างเดียวมันไม่สามารถเป็นแชมป์ได้นะ มันจะต้องมีมากกว่านั้นคือเมื่อก่อนไปสู้กับทาง ไปสู้กับทาง Honda เนี่ยเรายังมองว่า Honda ก็เป็นสู V เหมือนกันพละกำลังเครื่องยนต์ของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ก็เทียบกับดูคาติก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบอะไรมากมายเลยคู่คี่กันกันอยู่เนี่ยนะ แล้วก็อาจจะมองว่าเนี่ยเพราะมีมาร์คมาร์เกซคนเดียวหรือเปล่านะครับถึงไม่ได้แชมป์สักทีแต่พอไม่มีมาร์คมาร์เกซนะครับกลายเป็นว่าปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นซูซูกินะครับที่นิ่งเอาเห็นไหมฮะแพ้ให้กับซูซูกิ แล้วพอมาในปีนี้ก็ไม่มีมาร์คมาร์เกซอีกเหมือนกันในช่วงแรกนะแล้วก็มาร์คกลับมาก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็กลับกลายเป็นว่าก็มาแพ้ให้ยามาฮ่าอีก เนี่ยเห็นป่ะฮะมันมันมันก็เลย อาจจะทำให้จุดจุดคิดนะครับว่าเอ๊ะในสองปีเนี่ยเราแพ้ให้กับสูบเรียงทั้งสองค่ายเลยเหรอ ปีที่แล้วซูปีนี้แยมอีกเนี่ย ดังนั้นในเรื่องของปรัชญาในการทำทีมมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่านะครับคอนเซปต์ต่างๆ ก็เลยอาจจะหันเหมาในในทางนี้แล้วมันก็เลยทำให้ตกผลึก นะครับตกผลึกว่าโอเคละถึงขั้นฟอร์มดีมาในตรงนี้ นะแล้วก็การทดสอบการ test เป๊คโก้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะเห็นไหมครับว่าสามารถที่จะอยู่เหนือแฟบประมาณ ศูนย์จุดสี่ วินาทีซึ่งผมมองว่าเป็น ระยะความห่างของตัวเลขเวลาที่น่ากลัวเหมือนกันนะ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย ปกติในแฟบจะไม่ได้ปล่อยให้ห่างขนาดนี้นะครับ ดังนั้น ตรงจุดนี้มันก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะว่าแฟนๆยามาฮ่าเนี่ยอาจจะ อกสั่นขวัญแขวนในส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็บอกว่าแหมคุณปุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะมีอะไรที่ว่าเซอร์ไพรส์เรื่องของส่วนของแยมใช่ไหมอ่าสงครามยังไม่เริ่มเลยอย่าอย่าเพิ่งถอดใจว่าอย่างนั้นแต่ในส่วนของ เอฟ ซี ดูคาติก็จะแบบว่ายิ้มแก้มปริไว้ในใจแล้วเนี่ยเห็นไหมส่งสัญญาณนั้นเนี่ย และในปีหน้าความได้เปรียบมันไม่ได้มีแค่เรื่องของของตัวแข่งนะครับที่ยกระดับนะฮะเรื่องของฟอร์มของนักแข่งที่เรียกว่าดีวันดีคืนความนิ่งความอะไรเนี่ยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ปีหน้าดูคาติเป็นทีมโรงงานค่ายเดียวนะครับที่มี นักขับที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยถึงแปดคนเลยทีเดียวโอ้โห เอาง่ายๆว่าหนึ่งในสามอะ ยี่สิบสี่คันในปีหน้าจะมีแปดคันที่เป็นของดูคาติ ทีม Factory ก็จะมีเป๊คโก้บันยาญ่ามีแจ็ค มิลเลอร์ใช่ไหมฮะ ทีมพราแม็กซึ่งเป็นทีมรองก็จะมีโยฮันซาโก้มีฮอเฮมาติน หลังจากนั้นก็จะมีทีม วี อาร์ สี่สิบหก อ่าของรอสซี่นะฮะของพ่อหมอเนี่ยก็จะมีลูก้ามารินีแล้วก็มาโก้เบเชกี้ซึ่งเป็นน้องใหม่ แล้วก็จะมีทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าๆนะครับอย่างทีมของครอบครัวเกรซินี่นะฮะเกรซินี่เรซิ่งทีมเนี่ย อันนี้ก็จะมี อิเนบาสเตียนินี่ซึ่งก็เริ่มที่จะแบบว่าคงเส้นคงวามากขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลเราได้ทราบได้เห็นใช่ไหมฮะ รวมทั้งน้องใหม่จากโมโตทูที่ขึ้นมาก็เป็นเลือดใหม่จากอิตาลีเหมือนกันนะก็คือฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอเนี่ยอันนี้ก็มาเสริมทัพนะฮะกลายเป็นว่ามีอิตาลีในดูคาติเนี่ยถึงห้าคนครับ แล้วก็แปดคนทั้งหมดโอ้โหแปดคน แปดคนก็อย่างที่ผมบอกไปหนึ่งในสามฮะแปด แปดจากยี่สิบสี่คน <laughs> อลังการสิ่งเหล่านี้นะมันจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยนะครับที่ทำให้ดูคาติเนี่ยเขาได้เปรียบไม่มากก็น้อยได้เปรียบนะอย่างน้อยก็คือเรื่องของข้อมูล เรื่องของการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆที่มีตัวเปรียบเทียบได้เยอะ หรือแม้ถ้าจำเป็นที่จะมีเรื่องของ team order อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเรียกว่าทำให้การวางแผนการจัดการได้ง่ายขึ้นกว่าทีมอื่นๆที่มีทีมน้อย อย่างซูซูกิทีมระดับแชมป์โลกในปีที่แล้วนะฮะยังมีแค่สองทีมอ่ายังมีแค่สองคนเลย <laughs> นั่นก็บ่งบอกถึงความพร้อมนะครับว่า ดูคาติเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆบางท่านบอกว่าแหมปีหน้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคุณปุ้ยนะฮะ มันเฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งหลายคราวแล้วดังนั้น มองดูตอนนี้มันไม่มีอะไรที่เหมาะสมอีกแล้วล่ะดังนั้นปีหน้าก็ ค่ายอื่นเนี่ยหนาวแน่อืมอาจจะหนาวจริงหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า ยังคงเหลือระยะเวลาอยู่ยาวนานครับจากนี้ไป ก็ประมาณสามเดือนกว่านู่นแหละแต่ทีมงานบางส่วนโดยเฉพาะทีมวิศวกรหรือทีมที่มีส่วนในการพัฒนารถพัฒนาอะไรเนี่ย เขายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับภารกิจของเขาเพิ่งเริ่มต้นเสียด้วยซ้ำอาจจะว่าแล้วนะ อาจจะมีแต่เพียงนักแข่งนะครับที่อาจจะมีเวลาได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวบ้างหรืออีกสักครู่หนึ่งก็อาจจะเรียกว่าไปซ้อมไปอะไรต่างๆนะครับตามความสะดวกของแต่ละคนซึ่งก็คงจะเป็น track ฝุ่นโมโตครอสหรือว่าจะเป็นซ้อมแบบออฟโรดนะครับหรือว่าจะเป็น ซ้อมทางเรียบด้วยรถ production ซึ่งทุกคนไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเอารถ prototype ไปไปซ้อมไป test นะทุกคน ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของทางทีมงานบางส่วนทางวิศวกรนะฮะที่จะต้องเร่งรีบโดยเฉพาะในส่วนของดูคาตินะครับถ้าอยากจะเรียกว่าแก้มืออีกครั้งในสิ่งที่มันคาใจในปีนี้เนี่ยอย่างไรเสียก็จะต้องปรับปรุงนะครับในสิ่งที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังเรื่องของความเร็วต้นเรื่องของความนิ่งเรื่องของกริบยางเนี่ย มันอาจจะมาได้ดีกว่าหรือเปล่านะฮะในในผลการ test ในตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะครับไม่ต้องตกใจนะที่เห็นผมแปะลิงก์แปะอะไรไว้ในหน้าชุมชนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งข่าวเรื่องหน้าชุมชนนะครับจากนี้ไปผมจะโพสต์ story ในหน้าชุมชนเนี่ยบ่อยขึ้นวันหนึ่งอาจจะ สามสี่ รอบแต่นั้นทุกคนอย่ารำคาญกันนะครับแล้วผมก็จะเอาเรื่องราวส่วนตัวมาปนด้วย อันนี้ถ้ารักกันจริงก็ต้องห้ามรำคาญกันนะแต่ถ้าคนไหนรู้สึกว่ารำคาญไม่รักไม่ชอบก็ไม่ต้องแสดงออกก็ได้ครับก็แค่ยกเลิกการติดตามผมไปเท่านั้นแหละแต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่าโอเคละเออยังยังยังชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่ก็ขอบคุณตรงนั้นนะฮะผมจะสลับเรื่องราวของข่าวที่มันเป็นลิงก์ที่ผมบอกว่ามันมีลิงก์แปลกๆมามันไม่ใช่ไวรัสนะครับที่เป็นเว็บไซต์เป็นเว็บบล็อกปุ้ยสตอรี่นะฮะนั่นก็คือเป็นเว็บที่ผมเอาใช้เขียนข่าว บางครั้งผมพูดไม่ทันนะผมก็จะต้องเอามางานเขียนสลับกันไปบ้างเป็นอีกหนึ่งช่องทางในในการนำเสนอในการทำงานในส่วนของตรงนี้ของผมนะก็ฝากทุกคนกดเข้าไปอ่านกันด้วยนะฮะก็จะลงเรื่องราวเอาไว้แล้วผมก็จะนำเสนอทั้งในเพจ Facebook Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ Biker Man คนรัก MotoGP จะลงตรงนั้นนะครับในส่วนของ Facebook นะแล้วก็ในส่วนของหน้าชุมชนนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าบางอย่างผมอาจจะมีกิจกรรมมีการไปกินข้าวไปปาร์ตี้ไปเดินทางอะไรผมก็จะเอายกมาไว้ในหน้าชุมชนเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่ติดตามกันเนี่ยได้ทราบมุมหนึ่งของชีวิต ว่าผมก็อยากจะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนได้เห็นว่าผมก็เป็นคนประมาณนี้นะมีสไตล์มีไลฟ์สไตล์ประมาณนั้นประมาณนี้อ่านะฮะทุกคนเผื่อที่จะได้รู้จักกันให้มันลึกซึ้งมากกว่าการที่มานั่งจ้องหน้าจ้องปากจ้องตากันแบบนี้ในคลิปปกตินะทุกคนโอเคครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับค่ายอื่นเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ในโอกาสต่อๆไปรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ